สวัสดีครับ ใน episode นี้นะครับ เราก็จะมาแนะนำเรื่องของการใช้งานส่วนเสริมของ NVDA กันต่อนะครับ วันนี้นะครับผมมีส่วนเสริมดีๆนะครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับ ส่วนเสริมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็ชื่อ Sound Split นะครับ ซึ่งการลักษณะของการทำงานของมันก็คือ เราสามารถที่จะแยก Sound ออกคนละด้านได้ กล่าวก็คือในกรณีที่เรามีทั้งเสียง NVDA ทั้งเสียงเพลงหรือเสียงประชุมหรืออะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถที่จะแยกออกเป็น 2 ลำโพงได้ ถึงแม้ว่าเราจะใช้ Sound Card เดียวกันก็ตามนะครับ ที่ผ่านมาสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือเราจะต้องใช้ Sound Card 2 Sound Card ขึ้นไปนะครับ ถึงจะแยกได้ แต่ที่นี้นะครับตัวส่วนเสริมตัวนี้นะครับ จะมาช่วยในเรื่องของการแยกเสียงตัว NVDA นะครับ ให้ออกเป็น 2 ลำโพงนะครับ เพื่อง่ายต่อการใช้งานแล้วก็ง่ายต่อการจำแนกนั่นเองนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือในกรณีที่ผมกำลังประชุมอยู่ ผมอยากที่จะทำงานไปด้วย ก็คือผมจะแยกให้ลำโพงหนึ่งเป็นเสียงประชุม แล้วก็อีกลำโพงหนึ่งเป็นเสียง NVDA นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ หรือผมกำลังฟังเพลงอยู่ ผมอยากให้ลำโพงหนึ่งเป็นเสียงเพลง และก็ลำโพงหนึ่งเป็นเสียง NVDA แล้วก็ทำงานไปด้วยก็ได้นะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้งานกันนะครับ ส่วนเสริมตัวนี้นะครับชื่อว่า Sound Split นะครับ ซึ่งในส่วนของส่วนเสริมนะครับ สามารถที่จะค้นหาได้จากทาง Google นะครับ ค้นหาว่า NVDA Add-on แล้วก็ Sound Split นะครับ ก็จะขึ้นมาให้ดาวน์โหลด หรือถ้าใครไม่มีนะครับ ลองฝากข้อความไว้ได้ครับ ในครั้งหน้าเวลาผมทำส่วนเสริมเนี่ย ผมทำวิธีการใช้งานส่วนเสริม ผมก็จะเอาส่วนเสริมมาให้เพื่อนๆได้ดาวน์โหลดไปใช้งานกันเลย แต่ทั้งนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยตัวส่วนเสริมก็มีอยู่หลากหลายอยู่แล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะหากันได้ไม่ยากนะครับ ก็ใน EP นี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานอย่างเดียวนะครับ การติดตั้งก็เหมือนการติดตั้งส่วนเสริมทั่วไปนะครับ เลือก Enter ไปที่ส่วนเสริมแล้วก็แท็บมาที่โอเค แล้วก็แท็บมาที่ yes นะครับในการยืนยันแล้วก็ทำการ restart NVDA ครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนเสริมก็จะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่าส่วนเสริมนิดนึงนะครับ การตั้งค่าส่วนเสริมนะครับ เราจะกด NVDA นะครับ NVDA key กด N นะครับ
NVDA menu.
แล้วก็เลื่อนลูกศรมาที่
Preferences submenu P.
Preferences นะครับ Enter ไป
Settings S.
นะครับ มาที่ Setting
NVDA settings, general, normal configuration, dialog, categories, list, general 1 of 41.
นะครับ หลังจากนั้นผมก็กดตัว S ไปนะครับ ไปที่ Sound Splitting นะครับ
S. Speech 2 of 41 S. Speech logger S. Speech history S. Speech history S. Sound splitter 23 of 41.
Sound Splitter นะครับ ชื่อ Sound Splitter นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย พอเจอแล้วผมก็แท็บลงมานะครับ
Sound splitter property page. Split NVDA sound and application sounds into left and right channels. Checkbox not checked Alt plus S.
ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลือกไว้นะครับ มันจะแยกให้เราอัตโนมัติระหว่างเสียง NVDA กับเสียง Sound นะครับ ผมแนะนำไว้ไม่ต้องเลือกนะครับ ไม่ต้องเลือกตรงนี้ไว้นะครับ แท็บลงมาครับ
Switch left and right during sound split checkbox not checked Alt plus L.
ตรงนี้นะครับ Split sound during sound split นะครับ ก็คือในกรณีที่มันมีเสียงมากกว่า 2 เสียงขึ้นไปนะครับ มันจะแยกให้อัตโนมัตินะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องไปใช้คำสั่ง แต่ทั้งสองเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ต้องเช็คไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำวิธีการใช้shortcut ในการแยกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ผมมาให้เพื่อนๆได้รู้จักเฉยๆ เสร็จแล้วแท็บมาที่โอเคครับ
OK button. Space desktop list.
โอเคไปนะครับ ผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่หน้าจอเลยนะครับ ผมสามารถใช้คำสั่ง NVDA Alternate S นะครับในการแยก
Sound split enabled.
นะครับ Sound Split Enable ตอนนี้ผมลองกด
Start window. Search window.
ใช้ดู
Pinned list. Microsoft Spotify 13 of 20.
ตอนนี้ทำงานอยู่นะครับ แต่ว่ามันมีแค่เสียง NVDA เสียงเดียวมันก็จะไม่ทำงาน มันจะไม่แยกให้นะครับ
Sound split disabled.
โอเค แต่ตอนนี้เรายังไม่มีผลอะไรนะครับ เรายังไม่เห็นผลว่ามันแยกให้จริงๆ เพราะว่าเรามีแค่ NVDA นะครับ NVDA โปรแกรมเดียว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดตัวคลิปตัวอย่างขึ้นมานะครับ เปิดเสียงขึ้นมาอีกสักเสียงหนึ่งนะครับ บางคนสามารถที่ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ไปประยุกต์ใช้กับโปรแกรมอื่นได้
Ops 28, Ops 28, 0.
โอเค
Videos row 1 column 2 2 of 2. Videos. Items view list.
การใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีสิ่งอำนวย
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ เปิดมันขึ้นมา
Media player classic home cinema.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
โอเคนะครับ
นายพีกับไอทีโดน
Sound split enabled.
อันนี้ผมใช้ NVDA นะครับเอาใหม่ เดี๋ยวผม
Videos.
เลือกเปิดคลิปที่มันยาวๆดีกว่า
การใช้งาน
Voiceover utilities.
การตั้งค่าซาว
MP4.
การใช้คำโปรย
Mac OS TX.
โอเค
การใช้งาน
Voiceover.
โอเค เอานี้แล้วกันนะครับ คลิกตัวนี้แล้วกัน
Media player classic home cinema.
นะครับ ตัวนี้ผมใช้ NVDA Alternate S นะครับ มันจะแยกให้
สวัสดีครับมาพบ
สวัสดี นะครับ
กับทุกท่านเช่นเคย
File submenu Alt plus F.
เห็นไหมครับ
นะครับ ผมนายพีระพิลาริศกับการใช้งาน
ตัว
การใช้งาน
ระบบปฏิบัติการ
Voiceover.
Mac OS
NVDA กับเสียงเนี่ยจะแยกกันนะครับผมจะลองใช้คำสั่ง
ร่วมกับ VoiceOver สำหรับคนตาบอด
ถ้าหากว่าคุณชอบ
NVDA Alternate S อีกครั้งนะครับ
เนื้อหานี้
Sound split disabled.
ช่วยกดไลค์กดแชร์
นะครับ
และกดกระดิ่งแจ้งเตือน
เห็นไหมครับก็จะกลับมาเหมือนเดิม
เเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆเมื่อมีการเพิ่มเนื้อหาใหม่ด้วย
นะครับ เสียง NVDA กับเสียง
Start window. Search window.
นะคะ
Search box.
เสียงอันนี้
การใช้งาน
Voiceover util.
เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือมันก็ดังทั้งสองลำโพง เดี๋ยวผมจะใช้ NVDA Alternate S
Sound split enabled.
สวัสดีครับ
นะครับ อันนี้ครับเห็นไหมครับแยกแล้วครับ
ใน episode นี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่อง ของ
เสียง
Start window.
การ
Search.
ใช้งาน Voice over Utility ต่อนะครับ
คู่มือก็จะอยู่ทางซ้ายมือแล้วก็เสียง NVDA จะอยู่
ในหัวข้อ
Pinned list.
ขวามือ
Microsoft.
Sound นะครับ
การใช้งาน
Voiceover utilities.
ผมก็จะกด
Sound ตรงนี้นะครับจะแตกต่างจาก
เหมือนเดิมครับ NVDA Alternate S
Sound split disabled.
Voice
นะครับ ก็จะมาที่ 2 ลำโพง
หรือ Speech
Start window.
เหมือนกันนะครับ
ที่เราได้เรียน
ดัง 2 ลำโพง
Pinned list.
ก่อนหน้านี้นะครับ
Microsoft.
การใช้งาน
ตัว
Voiceover utilities.
การตั้งค่าซาว
Speech ก่อนหน้านี้เนี่ย
MP. Video. Videos. Items. View list.
จะเป็นในเรื่องของ
การ
โอเคนะครับ
การ
Videos.
อันนี้ก็คือเป็น
Desktop.
ตัวอย่างการใช้งานนะครับ เป็นตัวอย่างของการใช้งาน Sound Splitter นะครับ ซึ่งเราสามารถไปประยุกต์ใช้ในการทำงานของเราได้หลายอย่าง เช่น ผมทำงานไปด้วย ฟังเพลงไปด้วยนะครับ เราอยากให้เสียงเพลงกับเสียง NVDA แยกจากกัน ก็สามารถทำได้ หรือประชุมไปด้วย แล้วก็ในขณะเดียวกันแล้วก็โน้ตไปด้วย เราทำงานไปด้วย เราอยากได้ยินแค่เสียง NVDA อยู่อีกลำโพงหนึ่งเราก็จะแยกให้เสียง NVDA ดังอีกลำโพงหนึ่งแล้วก็เสียงประชุมดังอีกลำโพงหนึ่งก็ได้นะครับ ลองไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับสำหรับในครั้งนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ